สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นักเรียนจะมาพบกับคุณครูรัชนีถาวรสุขนะคะ ในเรื่องการลบทศนิยมค่ะ ก่อนจะเรียนการลบทศนิยม นักเรียนต้องทำตัวการบ้านก่อนนะคะ นักเรียนเฉลยข้อสามนะคะ โจทย์ เจ็ดสิบจุดสี่หก บวก ห้าสิบสี่จุดสามเก้า นักเรียนดูแสดงวิธีทำเฉลยเหมือนของครูไหมคะคำตอบก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดแปดห้า นะคะ ข้อสาม ถูกไหม ถ้าถูกให้นักเรียนกาเครื่องหมายถูกค่ะ ต่อไปข้อสี่ค่ะ สองจุดเก้าห้าห้า บวก เก้าสิบเจ็ดจุดสี่แปดหก นักเรียนก็แสดงวิธีทำ คำตอบที่ได้ก็คือ หนึ่งร้อยจุดสี่สี่หนึ่ง ใครถูกให้กาเครื่องหมายถูกนะคะ ข้อห้าค่ะ ยี่สิบห้าจุดเก้าหนึ่ง บวก ศูนย์จุดเจ็ดสองสี่ นักเรียนดูเฉลยเหมือนของครูไหม คำตอบที่ได้ก็คือ ยี่สิบหกจุดหกสามสี่ นะคะ ใครถูกกาเครื่องหมายถูกค่ะ ต่อไปข้อที่หก เจ็ดจุดเก้าหกห้า บวก แปดจุดสาม นักเรียนดูเหมือนของครูหรือเปล่า ตั้งเหมือนของครูไหมคะ ถ้าตั้งเหมือนครูคำตอบที่ได้ก็คือ สิบหกจุดสองหกห้า ค่ะ ใครถูกกาเครื่องหมายถูกนะคะ วันนี้เราจะขึ้นเรื่องการลบทศนิยมที่ไม่มีการกระจาย เพราะว่า สัปดาห์ที่แล้ว นักเรียนเรียนเรื่องการบวก ทศนิยมที่มี การกระจายนะคะ แต่วันนี้การลบทศนิยมที่ไม่มีการกระจาย การลบทศนิยมที่ไม่มีการกระจายใช้หลักการเดียวกันกับการลบจำนวนนับ โดยนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาลบกัน และควรลบจำนวนจากหลักขวาสุดก่อนค่ะ ตัวอย่างนะคะ นักเรียนดูตัวอย่างข้อที่หนึ่ง ยี่สิบแปดจุดห้าเจ็ด ลบ ห้าจุดสามหก นักเรียนก็แสดงวิธีทำโดยการเอา ยี่สิบแปดจุดห้าเจ็ด ลบด้วย ห้าจุดสามหก นักเรียนลบจาก ทางขวามือสุดนะคะ อย่างเช่น เจ็ด ลบ หก เหลือ หนึ่ง ห้า ลบ สาม เหลือ สอง แล้วก็จุดทศนิยม นักเรียนต้องใส่จุดทศนิยมด้วยนะคะ ใส่ก่อนแล้วก็ แปด ลบ ห้า เหลือ สาม สอง ไม่มีตัวลบ ดึงลงมา นักเรียน ตัวอย่างที่หนึ่ง นักเรียนก็ตอบ ยี่สิบสามจุดสองหนึ่ง เลยนะคะ ตัวอย่างข้อที่สอง เจ็ดจุดหกเจ็ด ลบ ห้าจุดสามสอง นักเรียนก็แสดงวิธีทำโดยเอา เจ็ดจุดหกเจ็ด ตั้งลบด้วย ห้าจุดสามสอง นักเรียนลบจากวางขวามือสุดนะคะ เจ็ด ลบสอง เหลือ ห้า หก ลบสาม เหลือ สาม แล้วก็จุดทศนิยมนักเรียนก็ใส่ให้ตรงกันนะคะ เจ็ด ลบห้า เหลือ สอง ข้อนี้ตอบ สองจุดสามห้า ค่ะ ต่อไปตัวอย่างข้อที่สาม ศูนย์จุดห้าสองหก ลบ ศูนย์จุดสองหนึ่งห้า นักเรียนก็ตั้ง เอา ศูนย์จุดห้าสองหก ตั้ง ลบด้วย ศูนย์จุดสองหนึ่งห้า นักเรียนก็ลบเหมือนเดิมอีก ทางขวามือสุด หก ลบห้า เหลือ หนึ่ง สอง ลบหนึ่ง เหลือ หนึ่ง ห้า ลบสอง เหลือ สาม จุดทศนิยม ใส่ให้ตรงกัน ศูนย์ ลบศูนย์ เหลือ ศูนย์ ข้อนี้ตอบ ศูนย์จุดสามหนึ่งหนึ่ง ค่ะ ตัวอย่างที่สี่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดสี่ห้าห้า ลบ เก้าสิบหกจุดสามห้า นักเรียนก็เอา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดสี่ห้าห้า ตั้ง เก้าสิบหกจุดสามห้าศูนย์ ลบ ลบจากทางขวามือสุด ห้า ลบศูนย์ เหลือ ห้า ห้า ลบห้า เหลือ ศูนย์ สี่ ลบสาม เหลือ หนึ่ง จุดทศนิยม เก้า ลบ หก เหลือ สาม เก้า ลบเก้า เหลือ ศูนย์ หนึ่ง ไม่มีตัวลบดึงลงมา ตอบ หนึ่งร้อยสามจุดหนึ่งศูนย์ห้า ค่ะ นักเรียนดูตัวอย่างในหนังสือหน้า แปดสิบเจ็ด นะคะ ข้อ ข้อหนึ่ง ห้าจุดสามหกแปด ลบ หนึ่งจุดสองสี่ห้า แสดงวิธีทำ นักเรียนก็เอา ห้าจุดสามหกแปด ตั้ง ลบด้วย หนึ่งจุดสองสี่ห้า นักเรียนก็ลบจากทางขวามือสุดนะคะ แปด ลบห้า เหลือ สาม หก ลบสี่ เหลือ สอง สาม ลบสอง เหลือ หนึ่ง แล้วก็จุดทศนิยมให้ตรงกัน ห้า ลบหนึ่ง เหลือ สี่ ข้อนี้ก็ตอบ สี่จุดหนึ่งสองสาม ค่ะ ต่อไปข้อสองนะคะ สามจุดเจ็ดห้า ลบ ศูนย์จุดหก วิธีทำนักเรียนก็เอา สามจุดเจ็ดห้า ตั้ง ลบด้วย ศูนย์จุดหกศูนย์ นักเรียนก็ลบจากทางขวามือสุด ห้าลบศูนย์เหลือห้า เจ็ดลบหกเหลือหนึ่ง แล้วก็ใส่จุดทศนิยม สามลบศูนย์เหลือสาม ข้อนี้ตอบ สามจุดหนึ่งห้า ค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า แปดสิบเจ็ด เล่มสอง ข้อหนึ่ง สิบห้าจุดสี่เจ็ดสอง ลบ สามจุดศูนย์ห้าหนึ่ง วิธีทำ นักเรียนก็เอา สิบห้าจุดสี่เจ็ดสอง ตั้ง ลบด้วย สามจุดศูนย์ห้าหนึ่ง นักเรียนก็ลบจากทางขวามือสุด สองลบหนึ่ง เหลือหนึ่ง เจ็ดลบห้าเหลือสอง สี่ลบศูนย์เหลือสี่ นักเรียนก็ใส่จุดทศนิยม ห้าลบสามเหลือสอง หนึ่งไม่มีตัวลบดึงลงมา ข้อนี้ก็ตอบ สิบสองจุดสี่สองหนึ่ง ค่ะ ที่เหลือนะคะ ที่เหลือข้อสอง ข้อสองที่ ศูนย์จุดเก้าสองเจ็ด ลบ ศูนย์จุดแปด นั้นให้นักเรียนไปทำ เป็นการบ้านแสดงวิธีทำนะคะ แล้วก็ข้อสองใหญ่นั้นเติมคำตอบที่มีอยู่หกข้อให้นักเรียนหาคำตอบนะคะ แล้วเราก็ วันนี้ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ แล้วค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ